กับตาเลยกับตา โอ้โหกับตาชัดๆเลยชัดๆเลยจีบกันโอ้โหหนักแล้ว หืม ให้มาแต่งหน้านะครับไปดูครับ ง่วงครับ
รอระหว่างรอ
Location ตรงนี้มันดี ฉะนั้น อี พี เนี้ยเราก็เลยอ้าวโอเคงั้นจะมาถ่าย
โอ้โหน่ากินมากๆนะครับ อือหือ อือหือดู อือหือน่ากินมากนะครับหลายอย่างนะครับโอ้ยขอนี่ก่อนเลยแล้วกัน โอ้โหดูเนื้อดิดูเนื้อดิ เนื้อชิ้นใหญ่มากเข้าปากเลย อืมอร่อยมาก อืมสั่งเลยสุดยอด อือหือ อือหือหนักอันนี้อร่อยมากหนักเลยนี่
จิ้งขนตามานะคะวิ่งถึงแม้ว่าเราจะขนตาไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเราก็ lash lift ขึ้นไปแล้ว ขอบคุณ Lash Boutique มากนะคะ
นี่นะคะร้านเขาก็เราจะเปิดนะคะ ชื่อร้านอะไรคะ
เลเล่นะคะ
เลเล่นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ซีวิไลนะคะ ติ๊งติ๊ง น่ารักมาก เย้ ขอบคุณครับ ตึง
Light. From now on, your troubles will be out of
เดย์นะคะ น่ารักมาก เป็นคอลเลกชันที่แบบว่า น่ารักมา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 กนะคะ เต็มไปหมดเลย ดู นี่ ขอบคุณพี่ไอซ์พาดี้นะคะ
ค่ะน่ากินมากเป็นหมูแผ่นผสมกับอะไรนะรากผักชีปะ หรือพริกไทย
ลูกผักชี
ลูกผักชีป๊าป๊า เป็นยังไง
ลูกผักชี
นี่ <laughs> อร่อยมากนะคะ เดี๋ยวกินให้ดู อืมอืม
อร่อย
อืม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 อร่อยว่ะ
ชอบดี
อืมหวาน มันเป็นหวานที่แบบว่าเข้มข้น ไปซื้อกันเยอะๆนะคะ
Like Christmas, toys in every store.
วันนี้เนี่ยพาความแซ่บพาผัวมาจากทุกหัวเมืองหน้าตาดี หล่อดี เอวดี แล้วก็ลิ้นดีด้วยจ้า อีตานิกกี้เกี่ยวไหมวันนี้เราจะมา ย่านที่แบบอาหารใต้อะหลากหลายนั่นก็คือวังหลัง
พี่ปองนี่ถ้าอาหารใต้นะถ้าอร่อยเนี่ยต้องข้าวแกงนคร
โอ้อร่อยมาก แม่แม่คนบ้านไหน
คนเป็นคนได้ครับ คนคอนขอนซี่เหรอ อ่ะครับ
อ้าว
ทุกคนรู้ เอฟ ซี ก็รู้คุณเธอใช้ตังค์อย่างกับเศษกระดาษชีสเปคคุณมันแค่คนรวยในเป๋าเกงมีแต่กล้วย
ไหมตักให้
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะได้ได้ได้
ก็จะตักผักเองเพราะผักเป็น
กลัวตักอันนี้ให้ไปนี่เฮียแย่งกันใหญ่เลย
ควรเอาผักเยอะไหม อันนี้เขาน่ารักจิ้มจิ้ม
ทำไมทำหน้าแสนดี
เลยฮะอุ้ยโดนมือด้วย อุ้ยโดนมือด้วย
เวลาสมมติว่าเอ้ย เนี่ยชอบอันเนี้ยจะเข้าไปเข้าเข้าทางไหน โอ๊ยโอ๊ย
ว้าวไม่กล้าเคยโสดอยู่ใช่ปะ
เคยโสด
เลยฮะอุ้ยโดนมือด้วย อุ้ยโดนมือด้วย
เวลาสมมติว่าเอ้ย เนี่ยชอบอันเนี้ยจะเข้าไปเข้าเข้าทางไหน โอ๊ยโอ๊ย
ว้าวไม่กล้าเคยโสดอยู่ใช่ปะ
เคยโสด
สวยด้วย
ยิ้มมาสิ ยิ้มมาเลย
<laughs>
ครั้งแรกเจอฉันคิดว่าเธอแสนดี